ยุ้ยค่ะ
แพ้ค่ะ
หยกค่ะ พบกับพวกเราในรายการ
สาระห้านาที
สาระ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแพรนะคะ ในรายการสาระห้านาทีวันนี้เราจะมาพบกับห้าเทคนิคในการ ป้องกันเข่าเสื่อม จะมีหลายๆคนที่แบบว่าเราเข่าเสื่อมหรือยังนะ วันนี้เรามาดูห้าวิธีกับการจัดการตัวเองเบื้องต้นให้ป้องกันเข่าเสื่อมได้ เดี๋ยวเราไปพบกับท่าออกกำลังกายกันเลยค่ะท่าแรกนะคะจะเป็นท่าที่เกี่ยวกับการยืดเหยียดของกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับอาการเจ็บเข่านะคะ อ่ะท่าแรกจะเป็นยืดเหยียดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า หรือว่าตรงหน้าสะโพกตรงบริเวณนี้นะ เอาขาขึ้นมาวาง บนผ้ารองเข่านะคะ ไม่ให้มันเจ็บเข่ามากเกินไป ก้าวขาไปด้านหน้า แล้วกดสะโพกลง เกร็งท้อง เกร็งก้น ไม่ให้หลังแอ่นมากเกินไปนะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทำห้าถึงสิบครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยืดกล้ามเนื้อหน้าขาที่มันจะไปเกาะที่ใต้เข่านะ เราจะใช้ท่าเดิมเนี่ยแหละ ก้าวขาไปด้านหน้า เกร็งท้อง เกร็งก้น แล้วพับเข่าเข้ามาหาตัว จะรู้สึกตึงหน้าขามากขึ้น นับค้างไว้เหมือนกันค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ผ่อนนิดนึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จบไปแล้วสำหรับการยืดเหยียดต่อมาเรามาออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบๆเข่าแล้วก็กล้ามเนื้อก้นที่ให้มันแข็งแรงขึ้นนะคะ ออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบๆข้อเข่าเนาะเราอาจจะสามารถทำในท่านั่งก็ได้ อันนี้เราทำในท่านั่งก่อนนะ ก็คือเตะขาขึ้นมากระดกข้อเท้าขึ้นนิดนึงเกร็งค้างไว้ค่ะ นับหนึ่งถึงสิบนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ผ่อน ทำซ้ำห้าถึงสิบครั้งเหมือนกัน ความรู้สึกนะคะ จะรู้สึกล้าๆตรงบริเวณหน้าขา แล้วก็จะรู้สึกตึงตรงบริเวณใต้ข้อพับได้ ท่าต่อมานะคะ เราอาจจะต้องมีการจัดโพสิชันนิดนึง ก็คือใช้หมอน รองใต้เข่าให้มันสูงขึ้นเพื่อให้มันมีการ งอของเข่าก่อนนะคะอ่ะแล้วเราก็ ลง นี้เสร็จปุ๊บเราก็เตะเข่าขึ้น กระดกข้อเท้าค้างไว้เหมือนกัน อันนี้ก็นับค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ผ่อน ก็คือกด กดเข่าลงกับนะ แล้วก็ เตะเข่าขึ้น กล้ามเนื้อที่มันเป็นมัดเล็กที่ช่วยพยุงข้อเข่านะคะท่าต่อไปนะคะเกี่ยวกับการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อก้นทำไมเราถึงต้องมาเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อก้นเพราะบางครั้งบางทีมันเกิดจากการที่กล้ามเนื้อก้นของเราไม่แข็งแรงทำให้เราไปใช้บริเวณหน้าขามากขึ้นเพราะงั้นเราจะมาเพิ่ม activate กระตุ้นให้กล้ามเนื้อก้นทำงานมากขึ้นจะลดการทำงานของหน้าขาลงการออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรง เราจะเป็นจัดท่านิดนึงก็คือเป็นท่านอนตะแคงแล้วก็ เตะขาไปเหยียดขาออกตรง งอเข่าข้างล่างอ่ะแล้วก็เตะขาไปด้านหลังแล้วยกขึ้นค่ะนับหนึ่งอย่างนี้ สอง สาม เกร็งท้องเกร็งก้นไว้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จะรู้สึกเมื่อยที่ก้นตรงบริเวณนี้นะเก้า สิบท่าสุดท้ายแล้วค่ะจะเป็นท่าที่กระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อก้นด้านหลังเอาหมอนรองใต้ท้อง เพื่อไม่ให้หลังมันแอน เอาหมอนรองใต้ท้องนะคะแล้วก็นอนราบลงไปเลยนะคะแล้วก็ถีบปลายเท้าลง เตะขาขึ้น นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วผ่อนทำสลับกันสองข้าง หนึ่งสองสามเกร็งก้นด้วยนะคะสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้จะรู้สึกถึงก้นด้านหลังนะ จบไปแล้วนะคะสำหรับห้าเทคนิคนะคะสำหรับการป้องกันเข่าเสื่อมนะคะถ้าใครชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะในช่องทาง สื่อออนไลน์ต่างๆของคลินิกนะคะแพรขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ